โคตรงามเลยทุกคน อันนี้ยังทันพอขายได้นี่นะแต่ว่าบ้านเฮานี่ซำนี้นะโอ้ย ยังตับละ
ปลอดสารพิษแล้วก็มีแมงไม้
ว้าย ป้อท้องฟ้าโคตรงามเลย เบิ่งอยู่กองนี่นะ <laughs> บรรยากาศเนาะ ทางเราจะไป ไปสวนผักออร์แกนิกสวนผักอาโก
กำลังขึ้นหอว่าจะถ่ายคลิป
โอ้ ยามาโมโตะอันคืออย่างวะ
สวน
ยามาโมโตะ อันนี้บนพนักงานเขาพักได้เนาะ บรรยากาศยามเช้าโคตรงามเลยทุกคน นี่
ตลาดมันเนาะ
แถวนี้เขามันต้นคือกัน กับบ้านเฮาเลย
วันเรางามโอ้ลานมันลานมันบักใหญ่ลานมัน
อันนี้ อันนี้ อันนี้นอเหล้าได้เนาะตัวนี้เนาะ
ฮะ
ต้นนอเหล้าอันนี้อันนี้นะดอกมันนี่นะ
จะดิ
บ้านเจ้าก็บ่มีบ้านเคยมีเด้นี่ โอ้ทางนี้ก็งามนี่ อันนี้บริษัทกาแฟมิ่งเตียน เอ้ฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดไวเนาะ เอ๊ะทุกคน ฮอดแล้วนี่นะ อาโกปากซอง
นิสสัน โตอยู่นี่บ่
โชนิสัน
นิสสันมาโซอยู่ปากเลย
อยากฮอดแล้ว อู้มีน้ำตกพร้อมนี่ วันนี้จะเป็นร้านอาหารได้นี่ อาโกกาเฟ่เนาะร้านกาแฟและร้านอาหาร
โอ้ตอนตะนำทางไฟเยอะ
โอ้พักง่ายเลยมองมันยัง นะ ประกาศ เฮ้ย ว่าบริษัททราย ดาราภาพไปเลาะสวนผักคะน้าเด้อทางเนอ ทางเนอทางเนอว้าว หลายอีหลี
บ่แม่นผักคะน้าติ
คะน้าอะไรนี่นะ
ออร์แกนิกออร์แกนิก
ผักกาดหน้านะ ผักกาดหน้านะกับผักคะน้าอันเดียวกัน ตัวนี้มันยังต้นน้อยอยู่เด้ แต่ว่าบ้านเฮานี่ซำนี้เนี่ยเอากินได้แล้วแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นจะเอาคุณภาพแบบเยอะๆต้นเยอะๆแบบซำปกตินี่พวกมือนี่จังจังเอาขาย
ลองหามันน้อยๆเนาะ
งามบ่ อ่ะเด้ข้าวปูน่ะเขาเจออันน้อยๆนี่นะ
ดึงขึ้นมา
ได้บ่วะเด้นี่เอาลงเป็นบ่ล่ะบัดนี้ได้อยู่เนาะแล้วก็มีดินน้อยนึงดินน้อยนึงแล้วก็ซื้อขุยมะพร้าวแล้วก็อันนี้เขาจะหดเป็นน้ำแล้วเขาจะซื้ออันแบบว่าสารอาหารอยู่น้ำนี่มันเลี้ยงไปเลยหั้นนะ
มันมันเป็นน้ำอยู่ลุ่มเนาะ
เด้เด้เป็นน้ำนี่แบบนี้นี่มันจะมีสารอาหารมีฝุ่นอยู่นี่ค่ะปูนอันนี้ต้นหนึ่งต่อเบาหนึ่งเบาน้อยๆ
มีน้ำ ประมาณห้าสิบเมตรความยาว
แม่นบ่ประมาณนั้นอันนี้ยังทันพอขายได้นี่นะแต่ว่าบ้านเฮานี่ซำนี้นะโอ้ยยังตับละโคตรงาม
ยามไปเบื้องนั้น
ไปฮอดพุ่นเนาะ
อืม
อันนี้จะเป็นผักสลัดอ่าสีเขียวงามเนาะลองเอามากินเบิ่งบ่วะรอบนี้เนาะรุ่นนี้นะลองซื้อมาเบิ่งเนาะว่าที่มันแซ่บซื้อมาไว้เฮ็ดยำปีใหม่เลยเป็นหยังล่ะมื้อนี้ก็ยี่สิบหกละ
โอ้เฮ้ย
ยังอีกห้ามื้อหนึ่งบ่ทันมันสิไปนาวผักสลัดออร์แกนิกเขาไม่ได้เสื้อปุ๋ยอันคือเขาปลูกไปขายตลาดนั่นเด้เขาก็ซื้อมาไว้เฮ็ดยำปีใหม่เลยนี่ท่อน้ำท่ออาหารนี่น้อยๆหนึ่งดอกเป็นไม่เจอละเด้สลัดนี่ก็เฮ็ดยำได้เด้นี่โอ้ใหญ่แล้วแซ่บบ่ว่ารุ่นนี้
สลัดคือกันนะ
นั่นแหละรุ่นนี้เนี่ยกินด้วยนี่รุ่นนี้เนี่ยกินใหญ่เนาะหัวบักใหญ่ๆเลยนี่มันสิเป็นรสชาตินั่นแหละเนาะคือสิแซ่บเลยอืมมาลองเบิ่งนะ
ตัวนั้นสีดำเนาะตัวนั้น
สลัดอีฟความจริงแล้วสายพันธุ์เดียวกันกับตัวนี้เลยนี่เนาะนี่แต่ว่ามันเป็นสีนี้มันออกอีฟเนาะมีหลายสายพันธุ์หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสายพันธุ์ อยู่นี่นะตาสะอ่อนนะคือสลัดนี่แหละตาสะอ่อนสุดนะมันงามมันคัก ด้านหน้ากะ ด้านหน้ากะผู้อ่านทั่วไปก็เห็นอยู่แต่ว่าสลัดที่ผู้อยู่นี่นะคักสุดมากสุดแบบนี้ นะมันเป็นหูแบบนี้ มันเป็นหูจนว่าเยอะคือผักกะหล่ำเลยนี่นะทุกคนนี่นะหูผักสลัดนะ เนี่ยเห็นปะ เป็นหูคือผักกะหล่ำเลยนี่นะ
<laughs> มันใหญ่หลายเนาะ
เออคือคือกันกับผักกาดห่อนะ นี่ตัวนี้กับพันไม้นี่นะพันเดียวกันกับตัวนั้นบ่วะตัวโซนนั้นนะ
บ่คนละแบบ
แม่นบ่
ผักสลัดคือกันบ่คนละแบบ
คนละแบบอีก
ตัวนั้นจีอีแต่ว่าเป็นแบบนี้
บ่ตัวนี้น่ะตัวตัวแจนะนะนะมันใหญ่ตัวนี้ยังพันใหญ่เด้
แต่ว่าตัวนี้ต่าง
อันเดียวกัน
ตัวนั้นก็นั่งยังน้อยอยู่
สุดรุ่นนี้นะเป็นสัตว์เป็นหู
การเกษตรก็ดีดี
เขาไล่นำกันเรื่อยๆว่ะ
เออ
อืม
น้ำแล้วนี่เนี่ยมันก็จะอีก
งาม
สะอาดไม่จำเป็นต้องล้างผัก
บ่ได้ใส่ฝุ่นอิหยังอีก
ฝุ่นนี่เด้
เคยสารอาหาร
อยู่ดุมนี่เด้ อยู่ในดุม นี่เด้มาเบิ่งตัวน้อยนี่ นี่
มันเป็นโอ้
นี่เด้
โอ้
เด้ฝุ่นอยู่นี่กินนี่เด้อเลยบาทเดียวแล้วก็แล้วเลย
อืม ที่
ผักสลัด
อืม
สลัด
โอ้มังเล่นโมเมนต์ซุกแล้วบอก นี่เด้อทุกคน วันนี้ดาจะพาเลาะสวน สวนมะเล่นเนาะ ปอด มะเล่นบ้านเพชรนะโคตรงามเลยนี่เห็นไหม ก็เริ่มสุกแล้วตัวนี้นี่ มะเล่นเดี๋ยวนี้นะ ราคาโคตรแพงเลยอยู่ตามท้องตลาดนะ โลละ สามเอ้ยเศร้าห้าพันหาสามสิบพันเนาะ นี่อันนี้ก็ยังมีทันสุกเนาะ นั่นก็เลยแพงเนาะเขาเจ้ามีทันส่งออกมันยังน้อยอยู่ดิ เริ่มสุกแน่ละเริ่มแก่ละ โคตรแพงเลยมาเล่นปีนี้นะ มันผู้เลอได้มาเล่นขานี่โลยเนาะสูงนี่นะ หน่วยแบบนี้นี่หน่วยสำเร็จก็ประมาณ หน่วยมีเยอะไปเลยดอกซ้ำสองหน่วยนี่นะ ซ้ำสองหน่วยหน่วยนี้กับหน่วยนี้นะ สองหน่วยห้าพันเนาะเขาซื้อนะ อันนี้มีท่านซุกเนาะยังส่งออกไม่ได้นี่ เนี่ย ก็มีตัวเริ่มซุกนั่นแหละเลยทุกคนเนี่ย ตัวนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนี่ นี่ ตัวนี้จะเป็นอีส่วนแบบนี้ทุกคนนี่ เป็นสลัดพันธุ์นี้เนาะ กูดพันธุ์มัน พันธุ์น้อยๆนี่เนาะ โหเยอะเยอะเนาะ กินโหนึงนะได้ โหนึงนะเฮ็ดยำได้สองจานคนนี้นะ เนี่ย สภาพไปเบิ่ง กระเจ้ากำลังเก็บไปขายเนาะพันธุ์นี้นะ นี่เห็นบ่ <laughs> จนว่ามีเห็นพี่เลยเนาะความเยอะของมันเนาะ กระเจ้ากำลังเก็บไปขาย โอ้ นี่ทุกคน ส่วนนี้ก็กำลังเก็บคือกัน ตัวนี้ตัวสลัดเขาไปเฮ็ดยามหันไดเนาะ
แม่น
โอ้หนักเนาะ หัวนึงเป็นโลพูน่ะ
โลก
เนี่ย สลัดกรอบไอ้เนาะ แต่ว่าเขา ปลูกอะทั่วไปมันบ่ได้อันเป็นหัวอันนี้เนาะตัวเขาขายนะก็กรอบอยู่หากบ่เห็นเป็นหัวแบบนี้นะ
อืม
อันนี้ เป็นหัวแบบกะหล่ำเลย แบบผักสู้เลยนะ เนี่ยหัวบักใหญ่
สุดยอดแล้ว
บักหลายๆ
สองร้อยปลาย
เนี่ย ตอนมันยังน้อยนะมีแต่ซ้ำนี้ทุกคน ตัดมันง่ายนี่พี่ ฮอดพี่ นี่ได้ทุกคน อันบอนนี้เนาะเป็นทางย้างเนาะแต่ว่าถ่ายรูปนี้โคตรงามเลยได้นี่นะ เนี่ย เป็นหลังเป็นเต็นท์เป็นเต็นท์นั่นคืออันบอนปลูกผักเด้อ บอนปลูกผักนี่ฝั่งนี้ก็เป็นบอนปลูกผักคือกันเนาะอันนี้จะเป็นผักกาด ผักกาดจิ๋วผักกาดตีนหมี่ผักกาดเยอะๆนะ เราจะเอาไปคั้นส้มค่ะเนี่ยตัวนี้นะ เนี่ย สัญลักษณ์ของเพนจะเป็นรูปมือนบเนี่ยเนาะ สัญลักษณ์ของศูนย์เนาะ การเห็นอยู่ เฟซบุ๊ก อยู่หันอยู่นี่นะเห็นมือนบนี้กับสวนนี่นะคือ อ่าสวนผักออร์แกนิกเนาะสวนผักอาโก้เนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นสลัดคือกัน ส่วนหลายนะอยู่นี่นะจะเน้นเป็นปลูกผักสลัดเด้อทุกคนเด้อ ฝั่งนี้จะเป็นอันผักคะน้าผักกาดหน้าค่ะนะ ฝั่งนี้เนาะ บรรยากาศสวนผักยามเช้าช่วงนี้กับตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงเก้าโมงสิบโมงนี่แหละ กะมีฮ้อนปะเลอเนาะทุกคน เพราะว่าอากาศมันจะเย็นอยู่พี่นะ นี่ สวนสตรอเบอรี่นี่ หมากมันไปใส่เบิดว่า เอ๊ะมีอยู่หมากมันนี่นะ เนี่ย นี่สตรอเบอรี่เนาะ ยังกำลังเป็นแน่เบิดแล้วเนาะหมดปานเนาะ ทางนี้นะมีหลายทุกคนนี่ แต่เจ้ากำลังเก็บก็มีได้นี่นะนี่ทางนี้ มีมักสุกหลายนี่ เนี่ย เด้ มักสุกมัน อู้หดผู้ ฮะ ซิมก็ได้บ่นี่น่ะ ซิมก็ได้บ่
งั้นขออะไรอยู่
ขออะไรขอซิมหน่อยเด้อ <laughs> เอามากได เนี่ยเพิ่นสิให้ซิมเบิ่งเนาะ กินได้เลยบ่
ได้บ่มีแล้ว
ใส่ขอซิมแหน่ โอ้ขอบใจนี่เพิ่นเอาให้ซิมเบิ่งเนาะนี่ ว่ามันสิแซ่บบ่ลุ้นเนาะ อืม คัก นี่ก็เป็นสวนผักอาโก้เนาะที่ดาถ่ายแบบรวมๆเนาะ ก็มีแต่ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกดซับเพื่อดาคือเก่าเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าดามาถ่ายใหม่เนาะว่าเราเป็นฤดูผักพี่เลยเนาะแต่ว่า ช่วงนี้จะเป็นฤดูผักสลัดเนาะส่วนหลายเนาะ บายแล้วเจอกันใหม่เด้อ